แตนก่อนไปรับชมคลิปสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่น่ารักคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมสายประหยัด ราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ต้อง Easycard เท่านั้น ไปแล้วอย่าลืมกรอกโค้ดLORDARUNAเพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษกันด้วยนะ และนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้บริการ สามารถสอบถามกับทางร้านได้เลย เอาล่ะ เราไปรับชมคลิปกันดีกว่า Enjoy นะคะฟู โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KBom Gaming นะคะ กับวันนี้ใน part แรกใน How to Build Royal Guard สำหรับคอนเทนต์ Boss Hunt แล้วก็คอนเทนต์ PVP กันนะคะ ก่อนรับชมคลิปเนี่ยหนูรบกวนพี่ๆทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสำหรับในคลิปถัดไปกันด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ต้องขออนุญาตพูดถึงอาชีพ Royal Guard กันก่อนเนาะสำหรับข้อดีของ Royal Guard เนี่ย ก็คือสามารถเล่นได้ทุกๆธาตุเลยไม่ว่าเราจะบิวในธาตุไหน ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำ Holy หรือว่า Neutral ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากเล่นสายไหนนะฮะ ส่วนในเรื่องข้อเสียของมันเนี่ย ก็คือ Royal Guard ใน PVP เนี่ย ก็จะค่อนข้างแพ้ทางอาชีพ Sage นิดนึง เพราะว่า Sage เนี่ย มันก็จะมีElemental Shield เนาะซึ่งมันก็จะยากนิดนึงในการจัดการ 20 ฮิตของ Elemental Shield อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อเสียนะคะ โอเค งั้นต่อไปเราไปดูในของที่สวมใส่ก่อนเลยสำหรับ Royal Guard ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น Royal Guard cap 12 ออฟแม45 แต่ว่ายังทำอัปเกรดไม่เสร็จเนาะ เรามาดูในของสวมใส่ชิ้นแรกกันเลยก็ในสำหรับคอนเทนต์ Boss Hunt เนี่ย หนูก็จะเล่นเป็นธาตุไฟนะคะ แล้วก็ใช้เป็นดาบธาตุไฟเลยของ Fallen Bishop ก็คือเจ้าดาบตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราเก็บครบ 20 stack เนี่ย เราจะได้รับ damage ธาตุไฟเนี่ยให้กับตัวเองเพิ่มขึ้น 6%นะคะ นาน 5 วิค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราตายขึ้นมาเนี่ย ก็ต้อง res ขึ้นมาแล้วก็ปั๊ม stack ใหม่ครบ 20 stack เนาะ ส่วนโล่เนี่ยก็จะใช้เป็น Tournament Shield ค่ะ Tournament Shield เนี่ย เมื่อเราได้รับ damage 10%ของ Max HP เนี่ย ก็จะเพิ่ม Final Damage โบนัส 2%นะคะ นาน 10 วิ สะสมได้ทั้งหมด 6 stack นะ ในส่วนของชุดที่สวมใส่เนี่ย หนูก็จะใส่เป็นชุดเมอร์ฟี่นะคะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ย สะดวกที่จะใส่เป็นธนาทอสหรือว่าใส่เป็นโอดินหรือว่าวาไคลี่เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าหนูก็เห็นหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ใส่ชุดขาวเล่นเหมือนกัน อันนี้ก็ลองไปบิวกันดูนะคะ แต่ว่าหนูก็ยังใส่เป็นชุดเมอร์ฟี่อยู่เพราะว่ามีแค่เซตเดียว แล้วก็เป็นแหวนวิสองวง แล้วก็ใส่เป็นประดับพีเพนแล้วก็พีโบนะคะ ลำดับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Enchant บวกกับการ์ดนะคะ เรามาดูที่ Enchant กันก่อนค่ะ โดยที่อาวุธเนี่ยหนูจะออฟเป็น Off Angel นะคะ ทั้งอาวุธแล้วก็ทั้งโล่เลยค่ะ เนื่องจากหนูจะค่อนข้างโฟกัสไปที่ บอสแพทจูโน่นะคะ เลยออฟ Angel ไว้เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ในส่วนของออฟชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวิดพายอน Max HP ของกิฟเฟนแล้วก็มี Increase Vit ของ Glass Helm นะคะ ในส่วนของ Accessory เนี่ยก็จะเป็น normal ของสายล่าบอสเลยค่ะ จะประกอบไปด้วย P-Pen 6 แถว แล้วก็มีออฟขนาดอีก 3 แถวนะคะ ก็ประยุกต์ไปเลยค่ะ ถ้าสมมติไปตี demon ก็อาจจะสลับไปใส่เป็นออฟ demon แล้วก็ถ้าไปตีบอสขนาดใหญ่ก็อาจจะสลับไปตีเป็นออฟขนาดใหญ่ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ์ดที่สวมใส่นะคะ โดยการ์ดที่สวมใส่เนี่ยก็จะเน้นเป็นการ์ดที่เพิ่มเป็น Final Damage Bonus บวกกับการ์ดธาตุแล้วก็มีขนาดนิดๆหน่อยๆค่ะ โดยที่อาวุธเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนซุโกะเพิ่ม Final Damage Bonus 2 ใบนะคะ แล้วก็มีการ์ดธาตุอีก 2 ใบ เพิ่มธาตุไฟ บวกกับการ์ดอุลตร้าแมน มีพี่หลายคนเลยที่หลังไมค์มาถามว่า เอ๊ะ การ์ดอุลตร้าแมนเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหมสำหรับการล่าบอส สำหรับหนูคิดว่าเรามีการ์ดอะไรให้ใส่เนี่ยก็เอามาใส่ได้ค่ะ แล้วลอง test damage ดูเนาะ หนูก็ยังใส่อีกหนึ่งใบเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าจะเอาการ์ดอะไรมาแทนดี ในส่วนของชุดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม Max HP ซะเป็นจำนวนมากค่ะ ก็จะประกอบไปตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถกด pause คลิปไว้ได้นะ แล้วก็จดๆไว้ก่อนเนาะ อาจจะพูดเร็วนิดนึง อันนี้ก็เลื่อนให้ดูเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ Accessory เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ด Orc Disaster Knight 1ใบค่ะ เพิ่ม Final Damage Bonus 29%นะคะ บวกกับการ์ด Storm Dragon 1 ใบ เพิ่ม Final Head 7%ค่ะ อันนี้เนี่ยหนูใส่เพราะว่าหนูยังขาด Final Head อีกนิดหน่อยก็เลยเอามาทดแทนกันก่อนนะคะ แล้วก็4ใบที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Gibbet หมดเลยสำหรับตีบอส Holy ค่ะ เนื่องจากเราเน้นไปที่จูโน่ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เราก็ต้องใส่ใบนี้แน่นอน ต่อไปเป็นการ์ดส่วนหัว การ์ดส่วนหัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ดเท้ากังขา 3 ใบค่ะ เพิ่มไฟ Enchant 30% แล้วก็มีการ์ดเซต Terrible Tornado ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ไม่มีการ์ดเซตนี้เนี่ย ก็อาจจะไปใส่เป็นเอ็ดการ์หรือว่ากด Endure ขณะล่าบอสก็ได้ค่ะ ก็เหมือนกัน ส่วนปากเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ด Orc Disaster Void ค่ะ ซึ่งจะทำ damage ต่อ monster ขนาดใหญ่แล้วก็ monster ขนาดเล็กค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูไปตีบอสขนาดกลางเนี่ย หนูก็อาจจะเปลี่ยน preset แล้วก็เปลี่ยนการ์ดส่วนปากเนี่ยเป็นการ์ดเหนียนค่ะ เพิ่ม Final P Damage Bonus 21%ค่ะ 2 ใบ โอเคค่ะ ลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Detail Stat เนาะ โดยหนูจะทำ P-Pen ให้อยู่ที่ประมาณ 612%สำหรับ P-Pen ดิบนะคะ รวมกับ P-Pen เปอร์เซ็นต์เนี่ยอีก 313%ค่ะ ส่วน Final P Damage Bonus จะอยู่ที่ 637%ค่ะ รวมกับธาตุไฟยืนพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ 155%แต่เมื่อกดไปไฟบวกกับดาบไฟครบ 20 stack แล้วเนี่ย เป็ดเสร็จธาตุไฟของหนูเนี่ยจะอยู่ที่ 385%ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับ Royal Guard เนี่ยคือค่ารถไล่ถูกไหมคะ โดยค่ารถไล่ของหนูเนี่ยจะหาจากสัตว์เลี้ยง Battle Achievement แล้วก็อยู่ที่การยัดการแล้วก็อาวุธเงานิดหน่อยค่ะ โดย Final Head เนี่ยก็จะอยู่ที่ 56%ได้ 22 วินิดๆ บวกกับ Head ดิบอีก 17% เออไม่ใช่ 17 วินาที <laughs> โดยรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 39 วินาทีค่ะ ซึ่งพอดีกับ Earth Drive เลยที่มี cooldown fix อยู่ที่ 38 วินาที ซึ่งเป็น skill หลักที่เราใช้ล่าบอสกันเลยนะคะ สำหรับการหาค่ารถล่าของหนูเนี่ยจะอยู่ที่สัตว์เลี้ยงถูกไหมคะ โดย Final Head เนี่ยหนูอยากแนะนำว่าควรทำ Final Head ของหมาเนี่ยให้ได้ที่ประมาณ 50%กำลังดีค่ะ ก็อาจจะพอสำหรับการล่าบอสเนาะ แล้วก็ไปดันที่ค่า P Damage Bonus แล้วก็ Final P Pen ค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ Battle Achievement นะคะ หนูก็จะใส่เป็น Dex บวกกับFinal Head เอ้ยไม่ใช่ Head Head Dip Head Dip ขอโทษขอโทษ Head Dip 480 นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ค่ารถลายพอแล้วเนี่ย fix cooldown พอแล้วปุ๊บ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็น Final P Damage Bonus ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ Damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเนาะ ส่วนลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหน้า set skill นะคะ โอเคเดี๋ยวหนูจะเลื่อนให้ดูก่อนนะ แล้วก็ถ้าดูไม่ทันเนี่ยก็กด pause แล้วก็จดจดได้นะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูก่อน ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปดูเป็น skill group นะคะ skill group ที่สำคัญเนี่ยก็คือหนูจะเซต Earth Drive ให้อยู่ด้วยกัน แล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยก็จะมี Earth Drive Shield Charge แล้วก็ Shield Boom ก็คือเมื่อเราได้รับโอเปอร์จากพระเนี่ยก็คือมันจะใช้เป็น Earth Drive รัวๆเลย ซึ่งมันจะ boost damage ได้ดีมากขณะล่าบอส แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โอเปอร์เราขาดแล้วเนี่ย ก็จะไปเป็นอีก preset หนึ่งก็คือวน Earth Drive Shield Charge แล้วก็ Shield Boom ค่ะ ส่วน skill Provoke เนี่ย หนูไม่ค่อยแนะนำให้กด auto เท่าไหร่ อันนี้หนูจะให้ดู auto ของหนูนะคะ นี่เจ้า Provoke เนี่ย หนูลองกด auto ดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันทำให้เสียจังหวะขณะล่าบอสแล้วก็ DPS ของเราลดลง อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ ใช้ในขณะที่จำเป็นดีกว่า ไม่แนะนำให้ auto เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมี skill King Gate แล้วก็ Devo อันนี้ก็หนูกด auto ไว้เลย แต่ว่าใครอยากกดมือหรือว่ายังไงก็ตามสะดวกเลยค่ะ แต่ว่าหนูจะค่อนข้างเป็นสายขี้เกียจนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ในส่วนของเซต PVP นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่นิดหน่อย แล้วก็มีการเปลี่ยนธาตุที่เล่นนิดนึง เนื่องจาก Royal Guard ตัวนี้เนี่ยย้ายมาจากชูล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกบไว้สำหรับเล่น PVP นะคะ หนูก็เลยจะย้ายไปเล่นธาตุน้ำในช่วง PVP ค่ะ อุปกรณ์สวมใส่ชิ้นแรกนะคะก็คือ Immaterial Sword ของเอ็ดการ์ค่ะ ก็คือเมื่อเราใช้ skill ใดๆก็ตามเนี่ยต่อศัตรู แล้วมันจะมีโอกาส 10% ที่ ignore ต่อ defense ของศัตรูนะคะ แล้วทุกๆ ขีดที่เราอัพเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5%ดังนั้นเนี่ย หนูอัพเป็น 4 ขีดใช่ไหมก็จะมีโอกาส 30%ที่จะ ignore ต่อ defense เหล่านั้น เช่นเวลาพระกดแองก็อาจจะตีเข้าเหมือนกันค่ะ ลำดับถัดมาก็คือเป็นโล่ลดไล่นะคะ ซึ่งโล่อันนี้เนี่ยหนูนำมาใช้เพราะว่าตัวหนูเนี่ยมันไม่มี orb สำหรับลดไล่ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เล่นแมงทองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถหาค่าลดไล่จากที่อื่นได้เลย ก็เลยมาใช้เป็นโล่อันนี้แทน มันก็อาจจะเป็นการลด damage ลงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าในที่นี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ค่ะ ซึ่งเอฟเฟกของโล่เนี่ยหนูอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เพราะว่าในที่หนูไม่ได้มี damage เวทนะคะ แต่ว่าก็จะอธิบายไว้ว่าเมื่อเลือดของเรามีมากกว่า 80%เนี่ย ก็จะเพิ่ม Final Damage Bonus ให้กับปาร์ตี้ 50%ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Talisman เนี่ย ก็จะใส่เป็น Talis PP ปกติเลยฮะ ใส่ไข่หมา แล้วก็จะมีการเปลี่ยนการ์ดนิดหน่อยค่ะ ไปเป็นการ์ดธาตุน้ำนะคะ ในส่วนของ skill ใน skill set เนี่ย หนูก็จะเน้นไปใช้ shield boomerang ค่ะ เนื่องจากเล่นใน Guild War นะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะกด Earth Dive เหมือนเดิม เนื่องจากสิ่งสำคัญเนี่ย ก็คือนี่เลยในอาวุธเงาของเราเนี่ย Earth Dive เนี่ย เมื่อเรากดหนึ่งครั้ง ก็จะมีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสสิ มีเลยแหละ <laughs> เพิ่มเป็น 10%ของ PVP Final P Damage Bonus นะคะ ทุกๆ 15 วิก็อย่าลืมกดกันเนาะ ถ้าอัพอาวุธเงาอันนี้ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอใดๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยค่ะ หรือถ้ามีคำถามก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใน stream ได้ทุกค่ำคืนนะคะสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไปละคามุย